เอสตองเหรอ เอสตอง นี่ ลุ้นโชคด้วย คู่หนึ่งไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะ ล้อทราย น้ำเงิน หนึ่งจุดสี่ ทรง A ทรง A เหรอ อ่า ยิงทราย โอเคสีลวดอะไรนี่ ยากุโซ อืม นี่ครับ ลูกค้าซื้อมาให้นะ สั่งมานะ ดูไปแล้วนี่แต่ในบ้านเราน่าจะไม่มีขาย สั่งมา เดี๋ยวผมดูงานหน่อยนะ เป็นงานทราย โอ้โห สวยดี <laughs> สวยดีครับ ผมจะดูยังไงถึงจะเห็นชัดๆอืม ทรง เอ สีสวยดีนะ ว่ายิงทรายเหรอ มันก็สียิงทรายเหรอ เรียกว่าไงนะ ว่ายิงทราย ที่ดูในหน้าปกนี่ก็ว่าอะไรนะ ล้อทราย เออ อ๋อ ข้างในนี้จะเป็นแบบธรรมดานะ ไม่ยิงทรายนะ แต่ข้างนอกนี้จะเป็นแบบยิงทราย เห็นไหมนะ S Strong ความแข็งแรงก็ โอ้ ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมก็ไม่เคยใช้ เป็นข้อต่อนะตรงเนี้ย S สอง ข้อต่อเนียบอยู่นะข้างนอกเนียบกริบ เนี่ยเห็นแต่เส้นข้อต่อเนียบกริบเลย ส่วนข้างบนก็จะเห็น นี่ รอยรอยเชื่อมรอยเจียป่ะ โอ้ ก็ดูตอนขึ้นล้อเสร็จจะเป็นยังไงมาดูกันนะครับ สวัสดีครับ